สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนครับ วันนี้ก็มาให้อาหารปลาดุกครับปลาดุกในวงบ่อนะครับ ก็เที่ยวนั้นก็ถ่ายน้ำไป ก็บ่ทันถึงเดือนหรอกครับ เอาผักตบมาใส่ก็ตบก็ใหญ่เร็วคักนะครับ มาให้อาหารนะครับ อาหารปลาดุก เลี้ยงไว้เป็นอาหารในครัวเรือนนะครับบ่แม่นเรื่องเป็นธุรกิจเด้อครับ ก็เคยลงคลิปไปเทื่อหนึ่งแหละครับ ตอนผมถ่ายน้ำนะครับ มื้อนี้มาให้อาหารเขาครับ หว่านให้มันทั่วๆ ให้เบิ่งโตมัน เบิ่งโตมันว่ามันใหญ่ปานใด โตก็พอกินแล้วล่ะครับ แต่ว่าก็สิ ปล่อยอีกสักเดือนสองเดือนนะครับ ให้มันโตใหญ่ๆครับ นะครับปลาดุกเลี้ยงไว้ในวงบ่อครับ โอ้ยบ่แม่นวงบ่อครับบ่อปูนครับ ต้องขออภัยนะครับ พูดผิดพูดถูกนะครับเนาะ นะครับ เอาผักตบมาใส่ซิหรอกบ่ให้เขาร้อนแดดนะครับ ที่ช่วงนี้แดดมันร้อนหลาย แดดร้อน แดดหน้านี่ร้อนหลายครับ อากาศร้อน ย่างมา เอาให้มันหว่านไว้หลายๆหม้องนะครับ เดี๋ยวเขาก็สิมากิน ก็กินทางพุ่นเบิดแล้วก็บางตัวเขากินบ่ได้กินเขาก็สิลอยมากินทางนี้นะครับนะ เขาสิได้กินเท่าๆกันนะครับ นี่ครับเบิ่งครับ บ่ครับ ก็มีแต่โตพอ ปิ้งแล้ว <laughs> ลองเลี้ยงไว้เบิ่งนะครับ ท่านใดมีพื้นที่ใช้สอยในบ้านน้อย ในบ้านน้อยนิดก็เลี้ยงเบิ่ง เลี้ยงไว้กิน ไว้รับประทานเป็นอาหารครับ ผมก็สิหยอด ไว้นำหมู่นี้ก่อนครับ เพราะว่าคันเราบ่เฮ็ดที่ตัวน้อยตัวใหญ่มันสิกินมันสิบ่ได้กินส่ำกันนะครับ มันสิโตบ่เท่ากันครับ ตัวเล็กตัวน้อยโตไม่เท่ากัน นี่ครับ ให้เบิ่ง ลักษณะพื้นลักษณะบ่ออีกเที่ยหนึ่งครับ นะผมก็ลงคลิปไปตอนผมดูดน้ำออกแล้วครับ ก็อยากให้ชมอีกครับ ความเจริญเติบโตของมันนะครับ น่าจะประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ผมดูดน้ำไปเนาะครับเนาะประมาณนี้แหละ ก็จำบ่ได้เนาะครับต้องขออภัยนะครับ รีวิวบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้เตรียมการ อ่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็ไปลองเบิ่งครับ ลองเลี้ยงดูครับปลาดุกในบ่อปูนครับ พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านนี่ครับนี่ ผมก็เฮ็ดบ่อ เลี้ยงปลาครับ อันนี้เฉพาะเลี้ยงผมเลี้ยงปลาดุกครับ อีกบ่ออื่นนะผมนี่เป็น มันนี่เป็นปลา บ่อนี่ก็เป็นปลา ไอ้ สลิดก็ปลาตาไอ้ปลานิ่นครับ เลี้ยงผสมกันนะครับนี่บ่อนี่สำหรับบ่อนี่เนาะครับเนาะนี่ บ่ผักตบเกิดหลายบ่ได้ดึงออกอยู่ครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ